นี่นะครับตู้
งามเด้
หัวตู้ครับผม
เตียง
หัวเตียงไม้ประดู่
ราคาไม่เท่าเก้าอี้
ราคาแค่10,000กว่าบาทนะครับผม แต่ว่าเก้าอี้อยู่ทางอื่นนั้น70,000นะครับ อันนี้แค่เตียงนะครับ เตียง6 ฟุตตัวเดียว10,000กว่าบาทเอง ไม้ประดู่นะครับ
ไปดูข้างหลัง
สวยๆ สวัสดีครับ นี่นะครับ เตียงของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ เตียงไม้ประดู่ นี่นะครับ เตียง6 ฟุตนะครับผม ไม้ประดู่ทั้งหลังนะครับ ราคาถูกๆครับ สนใจสั่งซื้อสั่งทำได้นะครับ ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ นี่ครับผม สนใจก็ทักเข้ามาทางเพจก็ได้นะครับผม ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ปลีกส่งนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมถ้าใครสนใจ นี่ครับ แข็งแรงนะครับ ดูผมโยก เนี่ย ไม่โยกเลยนะครับ ไม่เคลื่อน โอ้สวยมาก นี่นะครับ ถ้าตู้เตียงภาพจริงจะสวยกว่านี้นะครับ ดูในกล้องสีมันเป็น สีไม่เข้มเท่าไหร่ครับ ปกติจะเป็นไม้ประดู่แดงนะครับผม ไม้ประดู่แดงแบบสวยเลย นี่นะครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ แล้วก็จัดให้เลย หลายทรงหลายแบบครับ ถ้าลูกค้าชอบทรงไหนก็เอาแบบให้ช่างดูได้นะครับผม นี่ครับ ไม่แพงเหมือนเก้าอี้นะครับผม ไม่แพงเหมือนเก้าอี้ที่ไหนสักที่นะครับ ตัวละ7-8 หมื่นครับ อันนี้ใช้ไม้เยอะมากนะครับผม ราคาแค่หมื่นต้นๆเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ สนใจสั่งซื้อสั่งทำได้นะครับผม ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ขอขอบคุณครับ